ครับผมสวัสดีครับนี่พ่อครับ พบกันตอนแรกนะครับวันนี้ ช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับหลังจาก มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปนะครับ มื้อนี้มาเบิ่ง รุ่งเรือง เป็นจั่งใดมื้อนี้คือ อาการคือยืนซื่อๆนะครับปกติรุ่งเรืองสิโยกนะครับ แต่มื้อนี้สิยืน แปลกๆนะครับ คันยืน จั่งซี้ก็มีจั่งใดอิ่ม เพราะว่าเบิ่งอาการยืนแล้วมันเป็น แปลกๆนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ใกล้ๆกันนะครับ ก่อนที่ลงน้ำก็ดีๆอยู่ก่อนที่เอาเข้ามา มันยืนซึมๆนะครับ เป็นหยังรุ่งเรือง ฮะ อิ่มแฮงบ่ นี่ครับ โอ้เจ็บขา เดี๋ยวเบิ่งหน้าสีง่ำๆ ครับให้แม่ FC สุผู้สุคน ใกล้มือเข้ามาแล้วเนาะมื้อนี้ก็20 22นะครับ พรานโก้ก็ จัก จะได้บ่เป็นเที่ยแรกในชีวิตของพรานโก้นะครับที่ ได้เฮ็ดอิหยังใหญ่ๆจั่งซี้ครับ จาก ความอุปการะจากแม่ๆ FC ทุกๆคนนะครับ ที่ให้ มอบให้พรานโก้ได้ทำหน้าที่ ตัวนี้นะครับ พรานโก้ก็สิพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ สมกับ แม่ๆได้ ไว้วางใจ มันสิได้ บุญกุศลเท่านี้ก็ให้แม่ๆไปรับเต็มๆไปครับ พรานโก้ก็สิขอติดต่อยห้อยตามไป เป็นสะพานบุญให้ แต่ พรานโก้ ก็มีคนเขา เบิ่ง เขาก็เบิ่งคลิป ช่องของรุ่งเรืองครับแต่ว่ามันก็ บางสวนเพิ่นก็บ่ทันได้รับความช่วยเหลือปานใดนะครับเพิ่นก็อยากให้พรานโก้ไปเบิ่งแหน่ พรานโก้ก็สิ บ่ทันเว้าดอกย้านมันเป็นไปบ่ได้ นะครับ ถ้ามันเหลือจั่งใดพรานโก้สิบอกแม่ๆว่าเดี๋ยวสิพาแม่ๆทัวร์ ทำบุญนะครับทัวร์ทำบุญให้มันครบ ก่อนแขกสิมานี่เราก็ สิกระจาย นะครับคะแนนที่แม่ๆให้มา ให้ได้สร้างหลายที่สุดนะครับให้สร้างได้กินหลายๆเชือก สวนเราก็27แล้วครับแล้วก็มีอีก สวนหนึ่งนะครับมีอีกสวนหนึ่ง3เชือกนะครับเพิ่น แนะนำมาผมแต่ว่าตัวสวน3เชือกนี่ผมอยากไปแรงครับเพราะว่า เดี๋ยวฮอดมื้อผมสิบอกแม่ๆว่าเป็นหยังผมจั่งอยากไปสวนนี้แรงครับ มันมีหยังพิเศษบ่ นะครับ คันเว้าไว้ก่อนเดี๋ยวมันไปบ่ได้มันสิ อายกันนะครับพอฮอดมื้อเดี๋ยวพรานโก้สิเว้าให้ฟัง แล้วก็มีอีกสวนหนึ่งนะครับมีช้างอยู่7เชือกนะครับ สวนนี้ บอกง่ายๆยังบ่ทันได้รับฮอดแขกครับเพิ่นเปิดสวนใหม่ เปิดสวนใหม่ช่วงโควิดกำลังสิมาครับ เพิ่นเปิดสวนใหม่ได้ ได้แขกประมาณ ครึ่งเดือนนี่แหละครับ เขาก็ปิด ก็มีอยู่7เชือก นี่ครับ พอดี เจ้าของเพิ่น ก็คือสวนเฮานี่แหละครับก็ปล่อยให้ผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่งไป พอดีเจ้าของช้างเพิ่นบัดป่วยครับป่วยเพิ่นก็เห็นคลิปเพิ่นก็โทรมาเลยเพิ่นว่าให้มาซอยแม่ใหญ่แหน่ว่าซั่น อันนี้ผมก็บ่ทันได้รับปากเพิ่นเบิ่งต้องเบิ่งคะแนนก่อนว่าสิเหลือพอได้ ไปซอยเพิ่นบ่นะครับ คิดว่า ก็สิเหลือแหน่ก็สิไป สวน3เชือกก่อนนะครับ อันจั่งใดก็สิต่อไป สวนที่มี7เชือก งานนี้แม่ๆได้ ซอยช้าง หลายคักครับ บ่แม่นไป ทีละเชือก2เชือกครับ สวนหนึ่งก็7เชือก แต่สวนเฮานี่ก็27แล้ว นี่ครับ บุญกุศลที่นี่ก็ขอให้ ฮอดแม่ๆสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ที่ให้ความช่วยเหลือ แม่ๆบางคนก็ว่าอยาก ให้ถ่ายทอดสด เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้อะครับ เพิ่นเห็น ทางอื่นเพิ่นถ่ายทอด เพิ่นก็แนะนำมาผมก็ว่ารอควานโก้เด้อครับ คันอยากควานโก้ ฮอดไวๆก็แม่ๆท่านใด เบิ่งแล้วหรือพี่น้อง เพื่อนๆได้เบิ่งแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆกันนะครับ เหลืออีกบ่หลายดอกเหลืออีก800กว่า <laughs> เหลืออีก700กว่า <laughs> ครับ ควานโก้ก็สิพยายาม เฮ็ดให้มันได้คือแม่ๆบอกแม่สอนมานะครับ ให้ใจเย็นๆค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนะครับ ถ้า บุญญาบารมีบุญญาส่งเพิ่นก็มาคราวเดียวล่ะเพิ่นว่า แต่ให้เฮ็ดดีไปเรื่อยๆ แต่มื้อนี้ก็รุ่งเรืองก็เป็นรูป มื่นตาม่อยๆเป็นแนวใดมื้อนี้ ผู้หันก็คือดีๆอยู่ ลูกดิ้นบ่ลูกดิ้นแรงบ่ ขัด ผู้เพิ่น เคยเลี้ยงช้างมันว่ามันยามลูกมันขัดมันสิ ลูกมันดิ้น นี่ก็ครบปีแล้วครับรุ่งเรืองท้อง วันนี้ก็นับไปอีก นับไปอีก ปีหนึ่งอะไปบวกลบ นะครับ ก็บ่แน่นะครับอาจสิออกประมาณตุลาพฤศจิกาคือกันนี่ครับ คันออกเดือนตุลาก็สิ เป็น ตรงกับวันเกิดวันโก้พอดีครับเดือนตุลา สังเกตเบิ่งสิ ท้องสิคัด ลูกดิ้นนะครับท้องเบิ่ง นมก็เป๋ออกมาแห้งอยู่ ครับ แต่เต้าบ่ทันใหญ่ปานใดก็แบ่งเต้า ท้องก็สีม่นๆอยู่ เป็นหยังอีหล่ะ หือ มึงเฮ็ดตาคือแท้ ฮะ เจ็บอันไหน อย่าเป็นหยังเด้อ อย่าเป็นหยังเด้ออีหล่าเด้อเพราะ แฮ่งแต่ กำลัง สร้างกำลังแปลงอยู่ ตุ่มพี่ตุ่มน้องตุ่มน้องตุ่มนุ่ม ไปกินบ่เซาหลายปากกัน โยนอยู่หมดมือ อ้าปากเบิ่ง อ้า อ้า แต่ว่าเล็บก็สิ ยังบ่ทันเซาปานใดนะครับ ยก ขา ยกขานี่ ยกขาสูง ทายาให้ นั่น ครับมื้อนี้ก็ได้ จากขนมจากแม่เพิ่นส่งมาให้แล้วครับมื้อนี้ก็เลยแจก เด็กน้อยไปก่อนเลยครับเพราะว่า ฮอดมื้อเพิ่นมันสิโดนโพดก็เลยแจกเด็กน้อยไปก่อน นะครับขอขอบบุญขอบคุณแม่ๆ FC ที่อยู่ต่างแดนนะครับ เพิ่นได้ส่ง ขนมส่งหยังมาให้เด็กน้อยครับ ยังก็ถ่ายไปในนี่บ่ได้นะครับ ก็ฝากไปแต่เสียง ให้ไปฮอด นะครับ เดี๋ยวฮอดมื้อก็สิจั่งสิได้ถ่ายไปให้นะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ เอาตอนแลงเอาส่ำนี้นะครับ ก็ฝากแม่ๆเด้อครับเด้อยังทันอยู่ยังทันอยู่เด้อครับเด้อยามแม่ใดบ่ทันได้มื้อนี้ก็ คิดว่าโอ้ซอย ไปจักหน่อยก่อนนะจักหน่อยจักนิด ครับ ก็เชิญได้เด้อครับ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายเชือกอยู่ นะครับ เดี๋ยวฟานโก้สิพาแม่ๆไปเบิ่ง สวนนั่นสวนนี้นะครับ แต่ช่วงนี้มันออกบ่ทันได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเก่านะครับ ครับวันนี้ก็ขอให้แม่ๆ ว่าแต่อยู่ ในประเทศที่อยู่ต่างแดนแล้วแต่นะครับขอให้มีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อรักษาสุขภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง ให้แม่ๆสุผู้สุคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ พรานโก้ก็บ่มีหยังก็ได้แค่ ซอย บ่มี ทุนมีหยังก็มีแต่แรงพอได้ซอยได้หยังไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบพระคุณครับผม